บัดได้ขวัญนะครับหลวงพ่อจะฮ้องขวัญนะครับด้วยความเมตตานะครับ
ลำดับต่อจากนี้ไป จะได้ประกอบพิธี ปัดเคราะห์เรียกขวัญ มัดมือ ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวินัยเวที วัดเสนาสนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยพระเถระ ที่ติดตามมา พร้อมทั้ง เรียกเข้าขวัญท่านอัยการกิติศักดิ์วงศ์สวัสดิ์พร้อมด้วยภริยา ซึ่งตำแหน่งเป็นเลขานุการรองอัยการสูงสุด ซึ่ง ได้มาเป็นประธานทอดกฐินในวันนี้ ฉะนั้น ขอจุดเทียนหนึ่งเล่มเลย บัตรต่อจุดเทียนหนึ่งเล่ม อันนี้
มนต์หลวงพ่อเจ้าคุณ
เอาไทยทานมัน แต่นะที่โยมที่หน้าที่โต๊ะที่โยมมา
นิมนต์พ่อเจ้าคุณ
บดาบล้อมบดาบล้อม
ต่อไปจะได้เริ่มพิธีศรัทธาญาติโยมไหลขึ้นมาทางบนด้วยเด้อ ขยับขึ้นมาทางบนด้วยกัน เพื่อมันเต็มเนาะ อันนี้แขกตั้งใด ก็มีแต่เนี่ยเพื่อมันขึ้นมาทางบนด้วยเลย
ครับครับ เฮียพี่เสกพี่เสกเฮียพี่เสกนั่ง
นัน ตุราสัพพะเคราะห์ทั้งหลาย เคราะห์เตียวกายใน12 ราศี อมาราวีมวลมาขอที่หอนให้หากมีลาย พระเมื่อคืนที่ไม้บ่หัน เมื่อวันที่ไม้บ่หู ขอเมื่อยามฟู ปากจา คราที่มาจากติสักตั้งแปดครานี้ลีแขวดใน
คนเฒ่าพวกนี้ก็มานั่งอย่างนี้นะคนเฒ่าบ้านเขาเนี่ย
อย่างไรเดิมมาเก่าก่อนขอเอาร้อนไม่ในอกสวง ข้อตั้งปวง มันมีเยื่อง ขอฝูงนี้ หลีกไป ปัน ขอตั้งวันตก อย่าได้มาปอกขอตั้งวันออกอย่าได้มาไกลขอตั้งไกลอย่าได้มาจด ขอตั้งเหนือ อย่าได้มาทิมถูกคราวันนี้วันผู้ ตกไปตัวกัน ปันไปอยู่ขอบฟ้า จักรวาล เพื่อตัวดาวอังคารไปอยู่ที่แผ่นดินสู ดาวพุธไปอยู่ดงสังงา ขอตัวดาวพัดไปอยู่ที่ตุกตัวดาวสู ไปอยู่ที่เสา ตัวดาวราหูไปอยู่ ไปอยู่อุตรกุรุเขตไอสวน สัพพะเคราะห์ตังมวลนั้นบาปสัพพะเคราะห์พยาธิอนตร สัพพะเคราะห์ป่าไว้ ไม่คาย สัพพะเคราะห์ที่ไร แรงบ่มี สัพพะเคราะห์หัวปีอย่ามาต้องสัพพะเคราะห์พี่น้อง ที่มาออกเฮือน ตั้ง สัพพะเคราะห์ดาว ต้อง พาย สัพพะเคราะห์อย่างย้ายมาเดินตามสัพพะเคราะห์จังวามอย่ามาทิมสัพพะเคราะห์หลังริมไหลมา สัพพะเคราะห์ไรนาและไรข้าว ตั้งสัพพะเคราะห์ปูเทาวายครัวสัพพะเคราะห์ควายงัวตัวกราสัพพะเคราะห์จางมา อย่ามาโจร สัพพะเคราะห์ลุมบนอย่ามาทาสัพพะเคราะห์หลังนาอย่ามาสวาดข้าจะกวาดเคราะห์อุบาทสุน ไหลหลังทางย้อย ไปตามหอยตีนบาดกากาดไปตามมือดี กับดาเคราะห์มือนี้ ข้าจักเดเคราะห์มือเล่นโดยทิพมนแก้วแว่นนาคมสลีโกดมตนเศรษฐรเทศไว้เป็นกาถา ว่าอิอรนังอรหังกุศลธรรม สัมพุทโธตุสนะโสนโมพุทธายดังนี้ ขอ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวินัยเวที ท่านเจ้าพร้อมด้วย คณะสงฆ์และอัยการกิตติศักดิ์วงศ์สวัสดิ์และครอบครัวเลขานุการอัยการสูงสุดและมูลศรัทธาผู้คู่ผู้คน ได้พ้นจากเคราะห์โศกเศร้ามองสี มีอายุยืนยาวดีอยู่กันจูศาสนาพระพุทธเจ้า ไป ทะลาบต่อเต้ายาวชีวังนั้นจุงจะมีเพียงแต่ดี สัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรกาวินัสสันตุอาเสสะโต ปัจจ ใจ โส ใจ
เรียนมาน่ะ
โย
เอาว่าที่ตัวฮะรู้กว่าพูดเรื่องมั้ง
อาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสี และวันสาย เป็นวันเปิกเสกกาบไก่จืนเจียงหาย วันนี้วันเม็งก็หมดสาย วันไตก็หมดปลอดวันนี้เป็นวันแก้วยอดพญาวันบัดนี้ ไม่มี มูรสัทธาตายกตายิกาตัง แห่งวัดแม่ป่าคาปะกันตกแต่งแปงขันบายสี อัลพดาปดาด้วยบุพ มาลาลาย ลายสิ่งมาหอมรสยิ่งละเมา วน ปักสามสอนลายญาติปักสอนกาบบายสี มีตังจุมปี และกาแก่สาวรสแซ่หอมไกล มีตั้งเกียงพาใหญ่และพามานมาหอมรสสวนสุรกุลมีตั้งดอกหอมนวลและกุหลาบมางามสะอาดปอตา มีตั้งดอกเกตวา การะเกศสลิเตสบันงามีตั้งดอกมะลิลาอ่อนหอมดี สารปีหอมสวาด มีตั้งดอกบุญนาคและหอมกา หอมเอาใจ บ่แล้วมีตั้งดอกเกศเก้าแก้วอ่อนหอมดี มีตั้งจุ่มปีจุ่มปลาแขกปักแก้วแหวดซ้อนกันมีตั้งเบญจวรรณเบญจมาศดอกลายจาดลายสี ดอกขยอมมีต้นใหญ่ขึ้นตา ใส่หานเนามีตั้งจีดอกเป่าบานใจไฟตั้งดอกปานใหญ่และจังกร มีตั้งดอกบัวซ้อนเหยียบกาบหอมรสราบละเมาใจ ของกินอันใด ก็พร้อมเสียงมีตั้งหมากเมี่ยงและมูเล มีตั้งแคบหมูกวนและเมียงมีเครื่องทวนทีนานา เครื่องพุนจาตกแต่งตามปุ่นแป้งเดิมมีตั้งกัตตลีกรวยอ้อย หวานจินจ้อยเอาใจ เข้าตั้ง ก็สอดหาเอา มา เพื่อจะขออาราธนา เชิญ32 คนพระเดชพระคุณท่านเจ้า พระวินัยเวทีวัดเสนาสนารามอยุธยาเมืองเก่าพร้อมด้วยสวาตุเจ้าติดตาม ลามโดยมาตั้งท่านอัยการกิตติศักดิ์วงศ์สวัสดิ์และครอบครัวเลขานุการรองอัยการสูงสุดนั้นเล่า ข้าเจ้า ขอ อัง 32 คนท่านเจ้า จุงปิกปอคืนสู่วรโน กา 32ความท่านตั้งหลายอย่าไปฟังเมื่อเมืองฟ้ามุตุคาอยากกองหาน จุงคืนมาปันโดยรีบมังกลตะเวทอยู่ดี ควันตั้นเจ้าอย่าไปสอนลาเมือง ต่างดาวอย่าไปอยู่เมืองตานดาวไอสู อย่าไปสุขสวนม่วนเล่นที่เถื่อนทำอย่าน้ำวังกูหา ขวัญจักขุตาตั้งกู้ขวัญดัง จุงมาอยู่กับดังดมดอกไม้ ขวัญหู จุงมาอยู่กับหูไว้ฟังธรรม มาตั้งขวัญแขนลำปองแก้วมาตั้งขวัญแอวแค้วและคอ มาตั้งขวัญฐานนมตั้งกู้ขวัญท้องอย่าอดโดยกำกิน ขวัญแข้งอย่าได้อดเดียวดินมัน ยา ขวัญตีนอย่าแอวพายลีลา ขวัญ ขวัญเอ๋ยขวัญหัวเข่าอย่าคอน ขวัญนั้นเคยนอนสาดมาตั้งขวัญปากที่เคยฟู จาวานมาตั้งขวัญนิ้วนางนิ้วก้อยและแม่มือ มาตั้งขวัญสะเดือขวัญเกี้ยว ขวัญสิบนิ้วอยู่ตีน ขออัญเชิญ32คน ท่านเจ้า จุงปิกก็คืนสู่วรโน กายา บาทเดียวเดียว นี้ แหละนะ ใจยตุภวังใจยมังกลังเต
บัดนี้ในเมตตาบารมีธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายก ได้ปัดเคราะห์ฮ้องเข้าเอาขวัญ ต่อจากนั้นจะได้ผูกข้อไม้ข้อมือ ต่อจากนั้นหลวงพ่อครูบาเจ้าจันติกพร้อมกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวินัยเวที จะได้มัดมือให้กับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับ
ใจ อยู่ ข้าเจ้าขอมัดมือเบื้องขวาและมัดมือเบื้องซ้ายมัดไว้ ใจท่านเจ้าวัน ใจบานอย่าเครียดอย่าสมเสียดอ่อน กังวล ก็ฮือหายขาดสัพพยาธิก็ฮือหายไป ซ้ำรำดุจจะดังน้ำกริ่งตกจากใบบัวใบบอนนั้นใส10 ปีอย่าไปที่อื่นหมื่นปีอย่าไปไหน ได้อยู่กับพ่อแม่และหมู่ญาติกา ได้อยู่นำกินนำตาลมหามูลศรัทธาอยู่กับจูวรพุทธศาสนา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไป ทลาบต่อเต้ายาวจีวังนั้นจงจักเมเตียงแต่ดิน ใจสิทธิธนังลาภังโสติปะยังสุขังพลังสิริอจวันโนจะโภคังโวทิงจยะสวาสตวัสสาจะอายุจิชีวสิทธิภวันตุเต
สาธุต่อจากนั้นนะครับท่านอัยการกิติศักดิ์วงศ์สวรรค์ ท่านเลขานุการรองอัยการสูงสุดประธานในพิธีจะได้ประเคนถวาย จตุปัจจัยเครื่องปิยภัณฑ์แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกนะครับศรัทธาสาธุชนตั้งใจรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปันรโสยถามณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันอายโยสุขีที่กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ นมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีสงฆ์จังหวัดลำพูนอธิบดีสงฆ์จังหวัดลำพูนนะครับได้โปรดเมตตาได้ฮ้องเข้าเอาขวัญถือว่าเป็นบุญญาบารมีนะครับไม่มีโอกาสนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเนื่องจากศาสนกิจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีมากมายนะครับหลวงพ่อจะได้เดินทางกลับไปปฏิบัติศาสนกิจต่อนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันดีนะครับวันที่18วันที่19งานกฐินเยอะมากนะครับ โดยความเมตตานะครับหลวงพ่อมีเมตตากับคณะสงฆ์มาโดยตลอดนะครับ